ละจังไหนจังไดว่าเวียงจันทน์ล้านสร้างประวัติเดิมเจ้าหูบ่ขั้นให้เจ้าลำต่อเจ้ากะลำบ่ได้เทิงเสียให้พองหัวจักไปตัวไผเบาไผเดาไผวาแนวเว้าให้กวนค่าสอบอนหันบอนนี่สมัยนี้เปลี่ยนแปลงแต่สมัยก่อนคุณแก่โจทย์ธรรมบทลำในสนในมุนมุนปานมาย่ำมีทางลำทางโดนขลำไปโดนโดนนอผัดแห่งลายลำไปหลายมีแต่ดนอ้อยต่อยบักเสียงน้อยแห่งคุยฉันเลี้ยนแตกอุ้ยปุยประวัติเรื่องเวียงจันทน์มันยังมีนิทานต่อมาให้เฮาฟังเมืองดูลุงปาลาฟังเอาเข้าเงินเรื่องล้านสร้างแห่งเพียนฉันเลี้ยนได้สู้กี่ประวัติศาสตร์แต่กี่มีบอกในคัมภีร์มีอยู่ลำโคชัยแต่สมัยล้านสร้างยังมีนางลุนหลาสาวพญางามยิงเจ้าจวงเขาน้องเฮาเป็นเจ้านางนครในครั้งนั้นเวียงจันทน์เกิดเดือดร้อนมีสร้างใหญ่มาโลบสิมากินคนละผลมีละเบื้องบานลงมากินเขาในนะบ่ได้เกี่ยวสร้างมูลานกวนบ้านอยู่บ่เศร้ามีแต่โตเถ่าเถ่างาทอกกตันห้องขึ้นที่เดียวมิดมีดปืนเป็นน้ำขย้ำแรงคอยประตูเมืองอัดทีมีละแต่สร้างมูลานมูลาละพันกาเก่งหันผู้มาปราบสร้างลานเป็นเสียงสีโคดพัดตะบองด้านใต้บักเสียงหน่อยเกิดมาในครั้งนั้นยังมียอดโซฟาแม่มอมกาลีมีมันเต็มถวนมันพ่อเก่าพญาจับนางเขาเผาไฟจุดเจมัวพระแม่หน้าคอยถ่าทรงสกันพ่อแต่ไฟลำใหม่กุศลาดังยาวทองแตกโป่งพ้นฟงลูกกระเด็นเป็นไส้หน่อยเจ้าหัวคู่อุ้มเลียนผู้ใดขอบ่ให้เอาได้อยู่กุฏิ10 ปีเลยได้เป็นเน้นเลยบวชสื่อนั่นแล้วว่าเน้นแปลกน้อยงามละหอยดังเขียนกวงอสิเลียนยศให้เป็นเสียงสีโคดเพิ่นผ้าไปเลื่อยไม่อยู่ดงกวงควงสนามให้เน้นแปลกในกะเฮ็ดเขาน้ำไว้แต่ใส่ผ้าเพี้ยนแล้วไปเห็นกกหิวกะลำดำปานทานเอานั่นแล้วมาเฮ็ดควันดำคนเขาเล่าดำเจ้าหัวคู่ดาซ้ำให้บักแปลกมันกินเน้นได้ยินคู่บาเรากินเมือดหมอขกินเมือดแล้วเราเห็นดงเป็นทวงกันเห็นหมูสร้างตัวน้อยทอกกระปอมพอดีเดี๋ยวจะหัวคู่เขาป่าเน้นแปลกเมียนหัวเขาเอาไว้งาย่างทั้งหัวเขาของกินบางเกี่ยวกวางย่างหาอุ้มเอาไว้งาเนินคนจึงพากันเอินพัดตะบองสีโคดจังว่าโทษโทษห้องตีของเปล่าเน้นซาไปหมดเขตแขนสีโคดคนขามหามผู้เขาคนเดียวนี่ทิมลงในน้ำจังว่าคนขามงอขามงอเหาะเหินเดินเจียงจนคนซาเป่งเป่งเน้นน้อยผู้เดียว ละต่อจากหันยังมีสร้างมูลานมาเหยียบย่ำเวียงจันทน์มันสิมาลาวีต่อยตีเมืองบ้านส่วนว่านางคันลาสาวพญาใจสันเจ้าจวงขาวเวียงจันทน์เลยว่าขันไผขาสร้างได้กูสิให้นางเมืองกับทั้งหน่อยคำเกียงลาอ่อนสายสมอนเป็นมเหสีซอนสืบนครเป็นเจ้าจังได้ลือถึงเท่าพัตบองไปดันเน้นสีโคดบ่ยานหานสู่ผู้เดียวเจ้าจวงขาวยังให้คนเที่ยวไปเอาส่วนยาคู่นั่นบ่ให้ขัวสิเว้าบ่จริง ย่านเอาเน้นไปขาตัวมาให้แรงเป่าส่วนยาคู่จังเบาสัญญามันต่อกันขั้นหนักยิงคือเว้าขอให้เวียงจันทน์คำคูณดีอย่ามีลาคันว่าจ๋าบ่แท้ให้เมืองเสาเก่ามองเบาสำเร็จถูกต้องลาเพศสามเณรข้าเป็นแสงสีดงเดินไพ่กวงกระปวงคนหุ่มกระนำกันขับพังอย่างนั้นแล้วกันแอนโจโกคนหุ่มเบิงเสียงเสียงสร้างห้องกองขึ้นเวียงจันทน์มาละคนสำคัญเบิงเสียงแต่กระดังทางพญาเลยเบาเสียงเงยซอยแน่นางล่าหน่อยมาให้ใส่เสียงเรื่องสีขาสร้างนั้นในหาเล็กมาให้10 เกียนเป็นขนาดล้อตะบองเพชรเงาเอาไว้แปดว่าเพื่อเสียวไปขาพ่ายสารสร้างใหญ่เจ้าจงขาเวทให้ใจเจ้าบ่ขินฤดูการล่วงสิ้นตกหอดเดือน12สร้างมันนองน้องทดแผ่นตะพี่ดังกองกันฟังมาห้องฟังมันห้องคนฟังหูแตกเสียงสร้างห้องคนฟังหูแตกเสียงสีโคตรเนละแบนแบกแบกกระบองเงาแลนถึงในพุ่มขึ้นปัตตพี่ไหววันเช่าเวียงจันทน์นาคนำอยู่ในธรรมลืบหูสร้างใหญ่สู่สร้างใหญ่สู่ขนาดใหญ่ลงของกระบองแสงสีตีเธอเดียวตายหมอยขันง่อยคอนสู่คนเดียวบ่ได้เกี่ยวกะบองเกี่ยวเนี่ยละแม่นฟาดสร้างเทงลานเล่าตายให้สารสร้างลงของไหลลงแม่น้ำของเนาเหม็นเอาจังว่าผงตั้งแต่จีตั้งแต่จีละเอิญว่าลำโขงกะลำโขงเหม็นสีปีจังเศร้าเอิญจังได้มีน้ำเอิญลำโขงสร้างเนาเจ้าเนี่ยก็ว่าลานสร้างไผนี่ก็ว่าลานสร้างปางนั่นต่อมาเสียงสีใดของเมืองตุ่มไผ่จังว่านั่งลาหน่อยขั้นเป็นแก้วละมิง เมีย ละเวียงจันเสียสินมันสัญญาเบาลายขาสีโคดกะบ่ตายเฮ็ดจังใดกะบ่ลมอยากเอาบ้านมาตาวคืนเจ้าจวงขาวอยากขึ้นของเมืองคือเก่าห่างย้นเขาดากจ้อยบักเสียงน้อยป่วยปี ละสีคนนี้ขึ้นบ้านพัดตะบองก็เลยป่วย หนเสดีปัดสวยย่าผู้ให้ย่อยย่อยบักเสียงหน่อยว่าเราตาย สายสมอนลานางรุ่นน้องอุ่นอุ้มลูกน้อยน้ำก้นในแห้งหัวไปถึงห้องดงดอนมากอีได้ยินเสียงเมียงอีนางจึงใส่ซื้อไว้ปางนั่นละต่อมา นางรุ่นลาน้ำขัวให้จมไปหอดผู้ไฟลมเอาลูกแขนงาไม้ ขัวยานละหมูเสือจังได้มีน้ำเอิญอุบลต้นไม้ใหญ่นางหักแขนลูกไว้อยู่ทั้งต้นว่างา สีโคดแสงให้ห่างบ่ให้หุงคืนหลังสังพอเวียงจันศูนย์เศร้ามาทุกวันนี้มีแต่คนล่วงลอดสัมพอเวียงห่างเป่านับแต่เมื่อสิเศร้าบ่มีหัวหุงเป็นเวียนหลังนั้นผัดมาอัดผู้นาคยากขอบเจ้าไม่ขึ้นความเบาว่าต่างกันนางรุ่นนั้นล่ะไปกับนอสีโคดทักขึ้นโลดบัดนี้ขันความเบาละบ่จริงละคนเอ้ย น้อ โอ้ยน้อ